เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ไม่ไม่แต่ชุดที่ผมส่งให้น่ะใครใส่ก็จัด
ได้
โอเคโอเค
มีขายในแอปส้มครับอันนี้
ใช่ครับแต่ว่า
เฮียอะไรกันเนี่ย
ฮัลโหลครับทุกคนในไฟใหญ่ฟังผมนะ ผมจะเช็คชื่อนะครับตามสล็อตนะแล้วก็ต้องตอบด้วยนะตะโกนบอกผมด้วยนะว่ามาครับขอดังๆนะแบบรอดอนะอันนี้
ไอ้เฮีย
ไม่มีมัมเท่งโหน่งทั้งนั้น
มาครับ
คลีน
เฮ้ยตะโกนตะโกนว่าอะไรเมื่อกี้ตะโกนว่าอะไร
ฮะอะไรอะ
อะไรตะโกนว่าอะไรอ่ะ
ใคร
ใครตะโกนว่าอะไรวะ
กูอ่ะ
ไอเวสไอเวสไอเวส
ไอเวสมาครับหรือเปล่าเมื่อกี้
เออทำไม
ไม่ได้ยินอะไร
ตะโกนตะโกนดิ
ไม่ได้เขาได้ยินว่าซีมาป่ะ
ฮะเสืออ๋อ
ใครตีกันปะ
เสียมา
ไม่แต่แต่แต่คือผมพูดจริงอะมันมันแบบมันดีจริง
สายบนมันอะ
ครับ
ไหนอะไอเวสเวสมึงพูดคนเดียวเลย
คือฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับผมจะเช็คชื่อแล้วนะต่อจากนี้ผมเช็คชื่อแล้วนะ
คุณมาวิน
ฮัลโหลครับเต้เต้อยู่ไหมครับเต้
มามาครับ
ไม่เบาครับไม่ได้ยิน
เบาเบาไอสัตว์คุยอะไร
เบาเบาครับไม่ได้ยินรับรับอยู่ไหมครับรับ
มาครับ
ดังๆหน่อยครับดังๆหน่อยครับฮัลโหล
มา
ขอให้ดังๆหน่อยครับเฮ้ยลมลมเหนืออยู่ไหมครับลมเหนือ
เส้นหลวงหมดไฟเฮีย
ฮัลโหลครับลมเหนืออยู่ไหมหลับยังลมเหนือ
ข้างหลังข้างหลัง
เสียงเบาครับเสียงเบาฮัลโหลครับชาวติ้งตะโกนนะครับฮัลโหล
ชาวติ้งนะครับพี่
โอเคครับโอเคครับฮัลโหลครับเอ็นดูเอ็นดูอยู่ไหมครับเอ็นดู
มาจ้า
เปเปเปอร์อยู่ไหมครับเปเปอร์
อยู่ครับอยู่ครับ
โอเคไอไอควินอยู่ไหมครับไอวินไอควิน
อยู่ครับไปเลย
โอเคครับนิคอนอยู่ไหมครับนิคอน
โยโยโย
มาวินอยู่ไหมครับมาวิน
ครับผม
โอเคครับทีมข้ามเลยทีเล็กอยู่ไหมครับฮัลโหลทีเล็กทีเล็กตื่นยังครับทีเล็ก
โอเค
ทีเล็กอยู่ไหนครับทีเล็ก
หลับ
ทีเล็กหลับนะครับวันนี้ทีเล็ก
หลับปะ
โหลครับทีเล็กหลับปะฮัลโหลเอ้ย
เอาสวยที่ทีเล็กหายเอา
เฮ้ยทีเล็ก
มันได้ยินถึง
ฮัลโหลฮัลโหลเดวอลทีเล็กหาย
ได้ยินปะ
นั่งกับวอลหรือเปล่านั่งกับวอลหรือเปล่า
นั่งกับพี่ดำเปล่า
อ๋อโอเคก็เช็คชื่อไปดิพี่ไม่บอกผมวะ
มึงก็พูดในวอร์ดิเฮีย
โอเคโอเคโอเค
เออ
ถึงถึงทีเล็กครับ
Absent
จะไปมิดฟิลมิดฟิลอยู่ไหมครับมิดฟิล
อยู่ครับอยู่อยู่
ดังๆหน่อยครับมิดฟิลดังๆหน่อย
อยู่ครับ
ใช่ไหมครับ
เช็คชื่อ
หรอครับชานมชานมอยู่ไหมชานม
ไม่ครับ
ว้าย
น้อย
ตัว
โหคิริวอยู่ไหมครับคิริวตื่นยังครับคิริว
ครับอยู่ครับ
โอเคครับคุณวายร้ายอยู่ไหมครับคุณวายร้ายโอเคครับ
ไอ้เหี้ยนมมันอย่างลั่นเลยสัตว์เหี้ยลั่นชิบหายเลยเหี้ย
แบบว่าลำโพงแบบลำโพงไอ้เนี่ย
หรอครับนมเย็นคุณนมเย็นคุณอยู่ไหม
อยู่อยู่
หรอครับอาจารย์นมเย็นโอเคครับจูเนียร์ครับคุณจูเนียร์อยู่ไหน
ครับ
ผมอยู่ไหนโอเคถือว่ายังอยู่ถือว่ายังลั่นนะครับแล้วตรงนี้คุณเวทครับคุณเวทคุณเวทอยู่ไหมครับคุณเวท คุณเวทหยุดดู TikTok ก่อน
เอ้ยคุณมาวินแจ่มมากครับผม
คุณแบร์อยู่ไหมคุณแบร์คุณแบร์อยู่ส่วนไหนครับ
อยู่ครับอยู่ครับ
คุณแบร์อยู่ด้านหลังโอเคครับโอเคตื่นตัวนะครับกระจังกระจังอยู่ไหมครับกระจังอยู่ไหนบอกครับข้ามไปเลยครับคุณคูเปอร์คุณอยู่ไหมครับคูเปอร์
โยโยโย
โอเคโอเคตื่นนะครับคุณลิซ่าลิซ่าลิซ่า
คุณมาวินคุณชอบลายดอกเหรอ
คุณลิซ่าอ๋อลิซ่าน่าจะ
ลิซ่าอยู่ครับ
ลิซ่าอยู่ใช่ไหมครับโอเคครับคุณเคิร์ดคุณเคิร์ดอยู่ไหมครับคุณเคิร์ด
อยู่ครับอยู่ครับ
โอเคครับโอเคครับคุณแพทริกแพทริกอยู่ไหมครับคุณแพทริก
อยู่
โอเคครับคุณแพทริกอยู่นะครับขนมอยู่ไหมครับขนม
อยู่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 
เฮ้ยเวทเวทเวทไม่เลิกดูเลยเวท
ก็ขอโทษครับ
ได้แล้วเหรอขับรถลงได้แล้วเหรอ
เฮียเวทยังขี่ยูหมี่อยู่เลยสัตว์
คนนี้คนนี้คนนี้หน้าตาอย่าง
คนไหนครับคนไหนคุณคุณส่ง
คุณคุณคุณพุดดิ้งอยู่ไหมครับคุณพุดดิ้ง
คืออยู่ครับอันนี้ได้ยินไหมเนี่ย
โอ้ยของแท้ครับของแท้ของแท้คนต่อคนต่อไปนี่ถ้าเกิดเบากว่านี่คือคุณแผ่วนะอันนี้เหรอครับคุณจาวิทขอเดี๋ยวนะครับคุณจาวิท
โอ้
คุณจาวิท
โอ้
ก็เข้าใจได้
โอเคคุณวิต้าอยู่ไหมครับคุณวิต้าโอเคครับคุณวิต้าอยู่
นาเวแม่งเงียบจัด
คุณน็อตอยู่ไหมคุณน็อต
โยโย
โอเคครับคุณเตโต้อยู่ไหมครับเหรอครับคุณเตโต้
เออนาที
เรียบร้อยดับอีกหนึ่ง
เขากับเราไม่เท่ากัน
คุณเตโต้น่าจะอยู่
ข้างหลัง
อยู่ครับอยู่ครับ
โอเคครับโอ้คุณคุณเชื่อคุณเชื่ออยู่ในวอคุณคุณสดครับคุณสดอยู่ไหมครับคุณสด
อยู่ครับ
โอเคครับคุณคุณแจ็คกี้อยู่ไหมครับคุณแจ็ค
อยู่ครับ
โอ้ลั่นมากครับลั่นมากโอ้ผมผมคาดหวังคนนี้มากเลยเดี๋ยวครับคุณอาเธอร์
ครับผม
ของจริงครับของจริง
แต่ไม่ได้ครับพี่ชาย
ถูกครับถูกใจครับคุณคุณเนยอยู่ไหมครับคุณเนย
โอ้ยเบาเกิน
เนยอยู่ไหนครับคุณเนยเผาเดี๋ยวฟังคุณอาเธอร์อีกรอบนะหรอครับคุณอาเธอร์อยู่ไหมครับ
ครับครับไม่ครับ
อ๋อคุณเวสตินนี่ครับ
ไม่หลับนะครับไม่มีหลับนะ
ยังไม่ได้เร่งเสียงนะ
โอเคครับไม่มีหลับนะครับไม่มีหลับนะพร้อมหมดแล้วพร้อมแล้วพี่พร้อมแล้ว
ทิศทางเสียงอะ
เมื่อไหร่วะอยากโดนกระทืบเว้ย
ห้านาทีไงเวท
เฮ้ยไอ้เหี้ยถ้ามันเกินยี่สิบมัน
จะสิบนาที
ไม่ได้นะไอ้สัตว์
เออ
เฮ้ยไม่ไม่เช็คไม่เช็คชื่อพี่บัง
เขาไม่ไม่กะไปห่อเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
ปึ๊บ
จริง
เฮ้ยนี่เกียร์เกียร์ไปยี่ห้าเหรอ
ยี่ห้ายี่ห้าเพิ่งจะหนึ่งจุดแปดครับ
ตอนเช้าจะจบไปเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่มันกลัวอุ้มไม่ทันเนี่ยตอนเนี้ย
เหี้ยไฟก็นานด้วย
นี่กูไปกูมีไปหัวหินด้วยเฮ้ยเหี้ยเอ้ยตอนเช้า
ปื๊ดรอบนี้มึงต้องรีบสั่งห่อนะ ค่อยเซ็ต
พี่มันสี่มันสี่สิบชนไหว
อืมเพราะเดี๋ยวมันห่อไม่ทัน
แต่อีกสิบแปดนาทีมันจะห่อไม่ได้แล้วไอ้ตัดกว่าจะไฟเสร็จนู่นนี่นั่น
กูขอตามเพื่อนอ่ะ
ไฟเสร็จกว่ามันจะมาเนี่ย
สิบแปดสิบแปดนาทีนี่ยังไม่รวมเวลาไฟนะพี่
มึงคุย
จะห่อไม่ได้นะ
ไอ้เปิ้ลคุยเรื่องนี้ก่อนหลังจากไฟเสร็จทำรีบทำอะไรเรียบร้อยกินข้าวเสร็จแล้วอยู่ยืนอยู่ที่รถซ่อมรถเสร็จปุ๊บมึงต้องแล้วมึงก็เตรียมห่อเลย
เออเอ้ยมึงเวลาเวลาถ้าเกิดมึงมึงเริ่มไฟแล้วอ่ะมึงไฟไฟจบแล้วมึง reset อะไรให้เรียบร้อยนะ
ให้ไว
ขอไวๆนะขอไวๆนะกูขอไม่เกินสามนาทีนะ โอเคเฮ้ยมึงไอ้นี่ก่อนตื่นตัวหันหลังดิหันหลังมาจอดรถหันหลัง จอดรถหันหลังจอดรถหันหลังจอดรถหันหลังเออจอดรถตรงนี้พอ รู้เรื่องรู้เรื่องรู้ โอเครู้เรื่องรู้เรื่องไม่น่าจะมาหน้าผู้ใหญ่ผมเซ็ตพอรอแล้วเรียบร้อย
ไปซัดที่เกียรติแม่งเลยไหม
อี เอ็กซ์ หนึ่งมึงใคร เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเพื่อนแคสเหรอ
เอ็กซ์ อี สีขาวใครอ่ะ
พี่แพทพี่แพทพี่แพท
แพท
แพทอยู่ไหนอ่ะ
แคสนะ
แพทอยู่ไหนโหลโหลวอเจ็ดวอเจ็ดไอแพทแคสหน้าตรงนี้ที่หน้าคุก กอกลุ่มไว้กอกลุ่มไว้กอกลุ่มไว้ เตรียมตัวเขาอยู่ สองจุดศูนย์ นะกำลังจะมาหาเรานะครับตื่นตัวด้วยนะครับทุกคน
เขาอยู่ไหนนะ สองจุดศูนย์
สองจุดศูนย์
รักเพื่อนเยอะนะครับผม
เฮ้ยมึงลงไปเช็ครถเช็คเช็คตัวเช็คตัวเช็คตัวไอไปเช็คตัว
เร็ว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 
เช็คตัวเช็คตัวเช็คตัวคนนึงเช็คตัวคนนึงเช็คตัวคนนึงเร็วๆตบนาโนด้วยตบนาโนด้วย
ไม่บักไม่บักตบนาโนจริง
ตบนาโนด้วย
บอกว่าอย่าลืมเรื่องพิษ
ปลดล็อก
ไปตบล็อกเรู้เรื่อง
เดี๋ยวมันกูดาว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมารู้เรื่อง เต็มตัวนะเต็มตัวนะเขาอยู่ด้านหน้าเรานะเขากำลังจะมาแล้วนะครับ
กับผม
แล้วชนแล้วชนนะชนนะชนนะชนเลยชนเลยหันหลังยิงหันหลังยิงยิงเยอะยิงเยอะยิงเยอะ เต้นเต้มึงเต้นเต้นบ้านไว้นะเต้นบ้านนะเกาะกลุ่มไว้นะเราจอดตรงไหนเราเล่นตรงนั้นนะเต้นเต้ มึงอย่าแตกกลุ่มมึงอย่าแตกกลุ่มมึงอย่าแตกกลุ่มเต้นเต้กับลงกลุ่มไม่ได้โดนโดนแก้ไหนโดนโดนแก้ไหนกับลงกลุ่มไม่ได้กับลง
หันหลัง
ยิงเยอะยิงเยอะยิงเยอะ ยิงเยอะยิงเยอะเกาะกลุ่มไว้เกาะกลุ่มไว้เกาะกลุ่มไว้เออเกาะกลุ่มไว้
มานะชื่อจะมานะชื่อจะมา อันนี้อันนี้
กลับกลับไปที่เดิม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 นะกลับไปที่เดิม เร็วเร็วเร็วกลับไปที่เดิมเร็วกลับไปที่เดิมเออกลับมารอรอยิงยิงเยอะอะไรเงี้ยเยอะยิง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 เยอะ
ยิงเยอะเพื่อน
ยิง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 เข้าไปยิงเข้าไปเห็นปะยิงเข้าไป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  ยิงเข้าไปอย่าเพิ่งลงยิงเข้าไปอย่าเพิ่งลง
สั่งหันเพื่อนหันหลังยิง
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยไปเกียร์ด้านหลังไปเกียร์ด้านหลัง
เฮ้ยหันหลังยิงหันหลังยิงหันหลังยิง
หันหลังยิงหันหลังยิงหันหลังยิงเกาะกลุ่มไว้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  มาลงมากูมาลงมากูมาลงแต่กูเน่เน่เน่มาลงแต่กูเน่เน่มาลงแต่กูมาลงแต่กูเน่เน่
เบอร์นาโนนไปก่อน
แต่กูเวฟกันหน่อยเวฟเสียงกันหน่อย ยิงเยอะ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 ยิงไปอีกยิงไปอีกอย่าเพิ่งลงกูยังไม่ดังลงอย่าเพิ่งลงนะ
ไปด้วยไปด้วย
หน้าคุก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 บ้านเราคือหน้าคุกหน้าบ้านกันเลยก็หน้าคุกยิงลงลงลงเลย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  ลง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 อีกเวทต่อเวทต่อ
ลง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 
burn ไปก่อน burn ไปก่อนอย่าไม่ต้องรีบเว้ย burn ไปก่อน
ค่อยๆเดินเข้าไปกินจะไม่ค่อยเดินเข้าไปกินจะไม่ค่อยเดินเข้าไปผมตั้งชนเลยนะผมตั้งชนนะเขาจะลงนะเขาลงนะกินจะไม่ชนเลยกินจะไม่ชนเลยกินจะไม่ชนเลย กินจะไม่ชนเลยกินจะไม่ชนเลยเดิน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 
มันเอาเพื่อนไป
เอาไปกลับเอาไปกลับเพื่อนเอาไปกลับ
ลงนะกูลงเฮ้ยบิลิซ่าตายบิลิซ่าดิ
ตกมันกลับมาตกมันกลับมาแล้วบ้านเราตกมันกลับบ้านเรา
โอ้ยควาย
ตายเฮีย
เอาศพมาเราไฟ
มากมากมาก
แล้วตรงกลางไว้แล้วตรงกลางไว้อะไรชื่อแล้วตรงกลางไว้
ถือต่อไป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 ถือต่อ
ตายไปเฮีย
เฮ้ยเวทตายเวทดิ
เฮ้ยมึงเดินไปหน้าคุก
มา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 
เดินไปหน้าคุกเดินไปหน้าคุก
ถอยเดิมถอยเดิม
เดินไปหน้าคุกเดินไปหน้าคุก
ไปเกิด
เดินไปหน้าคุก
แดกยาววิ่งอย่าให้ยาววิ่งขาดแดกยาววิ่งอย่าให้ยาววิ่งขาด
ตามมาถือศพมันมาเป็นไม่เยอะ
กลับมาลงมาเดิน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 
อะไรติดมือได้ติดไปพี่ปืนโดนไล่หลัง
มันทำอะไรไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้
ให้กูเบรกให้กูเบรกให้
วิ่งเข้ามาเดินวิ่งเข้ามาเรื่อยๆวิ่งเข้ามาเรื่อย
กลับขึ้นมาขึ้นมาเสียงกูเสียงกู
วิ่งมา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 
ขึ้นมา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  ทุกคนขึ้นมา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 
ยิงกันไปยิงกันไปอ่อนเปลี่ยนปืนใครมีปืนเปลี่ยนปืน ใครมีปืนเปลี่ยนปืน
มีปืน
ปืนรับดิมึงเปลี่ยนมึงเปลี่ยนรับมันดิมึงเปลี่ยนปืนรับมันดิ
ๆมีปืนปืนใครมีปืนเปลี่ยนปืนใครมีปืนเปลี่ยนปืนใครมีปืนเปลี่ยนปืนวิ่งเข้ามาเดินวิ่งเข้ามาเดินเรื่อยๆวิ่งเข้ามาเดินเรื่อยๆ
มีปืนเปลี่ยนปืนมีปืนเปลี่ยนปืน
มึงไงแกยิง มึงแกยิงเล่นกันมาเดินเล่นมาเดิน
เออเล่นบนเนิน
ฟอได้ฟอได้
กดฟรีได้พี่รับไปฟรีได้พี่รับไป
เรื่อยๆวิ่งอ้อมหมอกวิ่งลงขวาวิ่งลงขวา
วิ่งลงขวาวิ่งลงขวาลงขวา
ลงขวาลงขวาไปเรื่อยๆวิ่งลงขวาไปเรื่อยๆเพื่อนตัวนี้ขวาอ้อมหมอกไปอ้อมหมอกแล้ววิ่งลงขวาไปเรื่อยๆเห็นจีไอจีดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยวิ่งลงขวาแล้วชนไปเลยมึงเห็นคอหมอกป่ะวิ่งลงขวาแล้วชนไปเลยวิ่งลงขวาแล้วชนไปเลยคอหมอกวิ่งลงขวาแล้วชนไปเลยคอหมอกชนไปชนไปมึงเห็นไหมมึงยิงในหมอกย้ายมันกลับมึงยิงในหมอกย้ายมันกลับยิงไป
ตามมาโบมาเพื่อน ตามมาตามมาตามมา
นอนกู
เอาตัวมันมาไปเกี่ยว
ล้มเสร็จล้มเสร็จล้มเสร็จ
ชายโทษตายปะ
ไปบ้า
เพื่อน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 
ไม่ตายไม่ตายเอาเอาเอาเพื่อนไหนเอาเพื่อนไหน ตายนะ
เว้ยเว้ย
ทำเฮียอะไรสัตว์ เอาไปเอานะ
ข้ามมาเลนขวา xenxei ข้าม
ข้ามเลนขวา xenxei ข้ามเลนขวา
ทำเหี้ยอะไร เฮ้ยมึงลงไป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 ลงไปลงไปลงไปปล่อยมันปล่อยมันพี่คอนลงมาลงมาลงมา
มามาแล้ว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 
เพื่อนเลยกับเพื่อนเลยกับเพื่อนกับเพื่อนกลับมากลับมากับเพื่อน
แดกยาววิ่งอย่าให้ยาววิ่งขาดแดกยาววิ่งอย่าให้ยาววิ่งขาดแดกยาววิ่ง
กูจะตายกูจะตาย อย่าวิ่ง
พี่บังได้ไหมพี่บังได้ไหม
อย่าวิ่งอย่าให้ขาด
แดกยาววิ่งไปแดกยาววิ่งไป
แดกยาววิ่งมาเอาตรงนี้
ทำเหี้ยอะไรสัตว์
ขึ้นมาขึ้นมา
ตาย
มามาเร็วมัน
หยิบมันไปหยิบมันไป
ขัดให้อะไรหน่อย
ตาย เออเดี๋ยวมึงตายแน่ไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงออกไปดิมีดอะออกไปดิ
เอาต่อไปเอาต่อไปเอาต่อไป
ปล่อยมาเชเล่นมึงเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด เปลี่ยนมีดมันจะหมดแล้ว
มึงมาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อน
ทำเหี้ยอะไรสัตว์ควายตาย
รอรอรอพี่พี่รอรอ
ถือศพไปถือศพไปเยอะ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 
ตัวเหี้ยนี่จะเกิดตัวเหี้ยนี่จะเกิดมาดิ
ข้างหลังมา
ยิงหน่อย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 
ทำเหี้ยอะไรควาย
ถือศพไว้ถือศพไว้ถือศพไว้
เพื่อนไปกักศพมึงฟังกูในวอใครในวอฟัง
กาตบปล่อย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 เลยไปเติมปล่อยเลยไปเติมปล่อยเลยไปเติมปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยไปเติมเพื่อนปล่อยเลยไปเติมเพื่อนปล่อยเลยไปเติมเพื่อนไปเติมเพื่อนไปเติมเพื่อนเล่นง่ายๆเล่นง่าย
หยิบศพมานะเว้ย
หิ้วมันมาหิ้วมันมา
ๆเล่นง่ายๆเล่นง่ายๆเล่นง่ายๆ
หมดแล้วหมดแล้วกลับไปเซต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  หมดแล้วหมดแล้วกลับไปเซต
เห็นไหมด้านขวาด้านขวาไปเขียวไปช่วยเพื่อน
ปืนมึงอย่าลืมนะเว้ย
เปลี่ยนไม่กักศพหน่อยระวังเขาจะรู้มา
มึงมึงถือไว้
มึงรีบเซตอย่าไปลุมเยอะไอ้เหี้ยรีบเซตมันจะอุ้มไม่ได้
ไวไวไวมึงอย่าไวไวถือศพไว้ถือศพมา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 ถือศพเล่นไม่กี่คนพอตรงนั้นน่ะถือศพตรงนี้ถือศพถือคนละศพป้อนเช็ควอให้เรียบร้อย
ได้เล่นมาถือศพเลย
ป้อนเช็ควอเช็ควอวอแยกศพวอแยกกองไว้หน่อยวอแยกกองไว้หน่อย เล่นง่ายๆเล่นง่ายๆช่วยเพื่อนเล่นด้วย
ไอ้ปืนมึงไปยืนแจกถุงห่อดิบางคนไม่มีอ่ะ
ได้เอามึงเอาศพมึงเอาศพเอาศพมาไว้ตรงกูเอาศพวอมาไว้ตรงกูเอาศพวอไว้ตรงกูตรงไหนตรงไหนศพวอ ไอเวสไอไอเวสมึงคุมศพวอหน่อย
เอ้ยเอาศพบอลมาตรงกูนะเอาศพบอลมาตรงกู ตัวนี้ไม่ใช่
ไอ้เฮียนี่เมกาโฟน
เอาศพบอลมาเอามาเอามาเอามามา
นี่นี่นี่เมกาโฟน
วางไว้ตรงกูวางไว้ตรงกู
ศพไว้ตรงนี้เอาศพไว้ตรง อี เอส สองเอาศพไว้ตรง อี เอส สองเอาศพวอลมาไว้ตรง อี เอส สอง
ใครไม่มีถุงห่อเดินมาเอาที่ปื๊ด
ใครไม่มีถุงห่อเดินมาเอาใครไม่มีถุงห่อเดินมาเอาถือศพคนละมือทุกคนต้องมีศพนะขอไว้ไว้ไวกว่านี้เร็ว
โอเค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 เตโต้หาไม่เจอ
ต้องไปถามต้องถามที่เพื่อน
ไวกว่านี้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 ไวไว ศพวอลมีศพศพวอลมีศพวางเลย
มีศพเหลือนะ
ได้ได้ไป regen รถไป regen รถแล้วเอารถมาตรงนี้ไป regen รถแล้วเอารถมาตรงนี้
ปื๊ดเปล่าอะไรเพื่อนเอ้ยไม่ต้องเดี๋ยวเผื่อดูก่อนว่าอุ้มเปล่า เอ้ยไม่มีศพแล้วพี่เคิร์ดเอาไปพี่เคิร์ดหยิบไป
ไม่มีศพหรือไม่เหลือศพ
หยิบไปหยิบไป
เหลือศพนึงเหลือศพนึงอย่าไปศพดิ
อุ้มได้พี่อุ้มได้อุ้มได้หยิบไป
ต้องรถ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 เช็ครถเช็ครถให้เรียบร้อย ขอไว้ขอไวกว่านี้ขอไวกว่านี้เร็ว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  ได้เรื่อง
อยู่ไหนวะ
อะไรนะ ไประเบิดบ้านเหรอเดี๋ยวผมต้องดูวะโอเคแต่ไปทำให้
ปืดเร็วปืดเร็วปืดเร็ว
ไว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 ถือศพติดมือเรียบร้อย
ไปหน่อยดิ
ไม่ไม่กูคันกูอุ้มไม่ได้คันกูอุ้มไม่ได้หยิบไป
ไวหน่อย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 สิบห้าต้องเสร็จแล้วนะเร็วเร็วสิบห้าต้องเสร็จแล้วนะ
พี่เปิดถามหาพี่ก๊อตให้หน่อยดิพี่ก๊อตไปไหน
รอรอรอถ้าเกิดใครต้องการคำสั่งในวอลมารอรีสอง
มา
เวทไปเบิกรถไปเบิกรถมึงวิ่งไปเบิกรถเลยมึงวิ่งเบิกปาเลอร์เลยปล่อยศพไปนี่ เบิกศพไปมึงเอาศพไปด้วยมึงเอาศพไปด้วยเอาศพไปด้วยไปเบิกรถ กินกินจะวิ่งไปเบิกรถบาเลอร์
ไม่วิ่งหมด
อะไรนะพี่
เฮ้ยไม่อุ้มไม่ได้วะ เฮ้ยโหลศพกูอุ้มไม่ได้ศพกูอุ้มไม่ได้ศพกูอุ้มไม่ได้
มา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 
ศพกูไม่ได้
เตรียมตัวนะทุกคนจะต้องมีศพหมดนะ ไม่มีศพมึงรอหานะแกจะเยอะนะศพนี้ศพนึง
ไปเลย
ผมอุ้มไม่ได้
ใครไม่มี
ศพหนึ่งมีศพหนึ่ง
ไม่มีไม่มีไม่มีเอามาไม่ไม่มามา เอามามามา
ให้รับให้รับให้รับด้านหลังให้รับด้านหลัง
กูได้กูไม่มี
เฮ้ยมีสองศพมีสองศพมีสองศพ
ไม่อุ้ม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 เธอไปอุ้มได้ป่ะเธอมีบอลเลย
เอาห่อมา
ศพมีสองศพ
เอาห่อมาเปิด
มีสองศพนี่นี่นี่มีห่อห่อไม่มีปะ
มีมีมีกูมี
มึงห่อเลยมึงห่อเลยไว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 มาเร็วมาเร็ว
หน่อย
ไม่ไม่น่าไม่น่าเหลือพี่
เฮ้ยเหลือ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 ศพนึงตะปื๊ดนี่นี่นี่
เหลือเหลือศพหนึ่งเหลือศพหนึ่ง เหลือเหลือศพหนึ่งพี่เหลือศพหนึ่ง
ปืดเร็วนาทีเดียว
ตะปื๊ด
นี่ค่อยมีศพไหมนี่ค่อยมึงมีศพไหม มีไหมเออไม่เป็นไรกูห่ออย่างเงี้ยนะมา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  มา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 เตรียมตัวนะ หนึ่งสอง สามห่อเลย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 
ทันปะวะเฮียมันสิบห้าแล้วอะ
ไม่ไม่
แยกแยกรถละคันนะอย่านั่งคู่นะมึงแยกรถละคันให้เรียบร้อยนะบาวเลอร์ไปขึ้นเขาใครมีสี่แปดเอา skill เล่นเอา
เฮ้ยปัดนาโนด้วยนะเว้ย
ปั่นนาโนกันด้วยนะปั่นนาโนด้วยนะ
ปัดเสร็จมึงเอาออกด้วยนะ
ดูมือถือตกดูมือถือ